ครับระบบก็หนึ่งส้มครับโทรศัพท์มือถือเครื่องไม่กี่หมื่นก็สามารถสั่งงาน ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้กิจกรรมไร่นาผสมผสมครับผม กิจกรรมด้านพืชเน้นพืชเช่นการปลูกผักบนกระเบื้อง การปลูกผักบุ้งแก้วการใช้ระบบน้ำอัจฉริยะครับผม หนึ่งประหยัดน้ำสองประหยัด
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาสามประหยัดต้นทุน
ครับ ครับ
ครับสี่เพิ่มรายได้สิ่งสำคัญคือเพิ่มรายได้ครับผมทำให้ผลผลิตมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด ปลูกผักบุ้งแก้วก็ใช้ที่หน่วยวาวอีกต้นหนึ่ง
ครับในวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมา ราชการที่จังหวัดตรังนะครับ จุดที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นเป็นศูนย์การเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอนายงจังหวัดตรัง ซึ่ง โครงการนี้เป็นโครงการที่ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วนะครับเริ่มดำเนินการมาแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆมาต่อยอด ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจังหวัดตรังโดยท่านผู้ว่าการจังหวัด ตรังแล้วก็ ทางท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ ทีมงานเนี่ยได้มีงบประมาณขึ้นมาสนับสนุน เป็นการต่อยอด การพัฒนาการเกษตรโดยใช้ให้เป็นระบบการเกษตรที่เรียกว่าระบบ น้ำอัจฉริยะ ก็คือให้งบประมาณมาเพื่อที่จะ เตรียมให้เขาสามารถที่จะลดแรงงานที่จะต้องนำน้ำมาลด ต้นไม้มาลดพืชผักต่างๆโดยการใช้เทคโนโลยีมาช่วย มีการเดินท่อ มีการวางระบบ ระบบ ไอ ที ขึ้นมา ตรงนี้ครับใช้งบประมาณที่ท่านผู้ว่าสนับสนุนจุดหนึ่งประมาณ สามหมื่น กว่าบาททั้งหมด สิบ จุดนะครับรวมแล้วก็ สามแสน กว่าบาทแล้วเกิดประโยชน์อย่างมากเลยผมได้สอบถามทางคุณประกิตซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้เนี่ยครับ สามารถลดแรงงาน ลดเวลานะครับลดค่าใช้จ่ายลงครึ่งหนึ่งนะครับก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตลงครึ่งหนึ่งแล้วก็จะทำให้มีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการไปทำกิจกรรมต่างๆการที่คุณประกิตเนี่ยเขามี ทักษะมีความรู้ในเรื่องของการทำงานด้วยตัวเองเขาเป็น วิทยากรนะครับในการถ่ายทอดความรู้ด้วยเมื่อสักครู่ผมก็ได้ฟังเป็นการถ่ายทอดความรู้ที่ เข้าใจง่ายมากนะครับแล้วก็สามารถไปปฏิบัติได้ทันทีตรงนี้ครับก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ทางจังหวัดใช้งบประมาณเพียง สามหมื่น กว่าบาทนะครับแต่สามารถทำให้ขยายผลออกไปยังเกษตรกรที่มีความสนใจแล้วก็สามารถปฏิบัติได้จริง ลดรายจ่ายได้จริงแล้วก็มีเพิ่มรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยครับ